อรสามหนึ่งไหลเดินหน้ายาวไปก่อนครับ สี่คันครับไหลไปสี่คัน อีกสองคันครับ
ไปไปไปเดินบนรถได้ก็ได้ครับถ้ามันไกลไป เดินเดินขึ้นไปบนรถก็ได้ฮะแล้วก็ค่อยเดินไปบนตู้
หยุดได้ครับสามหนึ่งหยุดได้
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามหนึ่ง ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
รถเร็วยะลาอยู่อยู่ข้างหลังใช่ไหม
ตู้ที่เท่าไหร่ครับ
อะ
ตู้ที่เท่าไหร่ฮะ
คันที่สองนะรถเร็วยะลานะ
คันที่สองนะฮะ
ค่ะ
ข้างหน้านู่นนะครับ
อ๋ออยู่เดออกออกหกแรงหกห้าสิบ
ใช่ครับ
นี่ไปถึงไหนไปถึงหาดใหญ่
หาดใหญ่ฮะ
สบายนะ
<laughs> ครับ
ทำยะลามั่ง